หลวงปู่มั่น เล่าเหตุการณ์ระลึกชาติว่า มีพระรูปใดบ้าง ที่เคยมีอดีตชาติร่วมกัน หลวงตาทองคำ ได้กล่าวถึงรายละเอียดในเรื่องนี้เพิ่มเติมว่า บางครั้งหลวงปู่มั่น ได้บอกเล่าถึงกำเนิดในชาติภพก่อน รวมทั้งบุคคลที่เกี่ยวข้อง และผูกพันกันมา ส่วนที่เป็นความทรงจำของหลวงตาทองคำจารุวัณโณนั้น ท่านได้กล่าวถึงการที่หลวงปู่มั่น เกิดความรู้ในชาติภพที่เรียกว่า บุพเพนิวาสานุสติญาณ ความตอนนี้มีว่า ท่านว่าจิตถอนออกมาอีก คราวนี้เวทนา วิตก จางลงไปมาก แต่ยังไม่หมด ท่านกำหนดพิจารณาอีก จิตก็รวมลงไป ปรากฏว่า ฝนตกน้ำนอง ชุ่มชื้นขึ้นมา มีกำลังปีติซาบซ่านไปทั่ว มีความสุข และจิตเข้าถึงเอกคตาญาณ เกิดความรู้ชนิดหนึ่งขึ้นมา คือรู้เห็นภพชาติในกาลก่อน ที่เรียกว่า บุพเพนิวาสานุสติญาณ เป็นตัววิปัสสนาญาณขึ้นมาว่า ปัจจุบันเราเป็นอย่างนี้ ในอดีต เราเคยอยู่บ้านนั้นเมืองนั้น ประเทศนั้น มีอาหารอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้น มีสุขอย่างนั้น มีทุกข์อย่างนั้นเป็นลำดับไป จนถึงครั้งเป็นเสนาบดี นั่งฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เฉพาะพระพักตร์ เป็นเวลาผ่านไปประมาณ 400-500 ชาติ นอกจากเรื่องการระลึกชาติของหลวงปู่มั่น ในช่วงก่อนการบรรลุธรรม ตามที่หลวงตาทองคำได้เล่าไว้ จะไม่ปรากฏอยู่ในสำนวนเล่า ของหลวงตามหาบัว หลวงตามหาบัว พูดถึงการรู้อดีตชาติ ของหลวงปู่มั่นว่า ท่านเล่าไว้ที่อื่น แต่ไม่ได้กล่าวว่า ในช่วงของการบรรลุธรรม ก็ยังปรากฏว่า หลวงตาทองคำได้กล่าวถึงรายละเอียดในเรื่องนี้เพิ่มเติมว่า บางครั้งหลวงปู่มั่น ได้บอกเล่าถึงกำเนิดในภพชาติก่อน รวมทั้งบุคคลที่เกี่ยวข้อง และผูกพันกันมาอีกด้วย อาทิชาติหนึ่ง หลวงปู่มั่นเกิดในตระกูลขายผ้าขาวณ มณฑลยูนาน มีน้องสาวคนหนึ่งซึ่งเคยช่วยเหลือกันมา ซึ่งในชาตินี้ น้องสาวคนนั้น ได้เกิดมาเป็นนางนุ่มชุวานนท์ อุบาสิกาชาวสกลนคร ผู้สร้างวัดป่าสุทธาวาสให้ อีกชาติหนึ่ง ท่านเกิดในตระกูลช่าง ทำเสื่อลำแพนณโยนกประเทศ ซึ่งอยู่ในเมืองเชียงตุง ประเทศพม่า โดยมีพระอาจารย์เสาเป็นนายช่างใหญ่ หลวงปู่มั่นเป็นผู้จัดการ ส่วนพระธรรมเจดี จูมพันธุโลเป็นคนเดินตลาด อีกชาติหนึ่ง หลวงปู่มั่นเกิดที่ลังกาทวีป ประเทศศรีลังกา ท่านบวชเป็นพระ และได้เข้าร่วมการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ 4 พร้อมกับพระภิกษุจำนวนนับหมื่น และยังได้พักอยู่ในเสนาสนะเดียวกันกับพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นมิตรสหายกันมาจวบจนชาติปัจจุบัน คือท่านวิริยังสิรินทโร หรืออีกชาติหนึ่ง ท่านเกิดเป็นเสนาบดีที่แคว้นกุรุรัฐ ชมพูทวีป โดยเป็นน้องชายของพระปทุมราชา ผู้ปกครองแคว้น ซึ่งในชาตินี้ก็คือเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโท ในชาติเดียวกันนี้ ท่านยังมีหลานชายหัวดื้ออีกคนหนึ่ง ซึ่งพี่ชายมอบให้ท่านดูแล ซึ่งในชาตินี้ก็คือ หลวงปู่เทศเทศรังสีนั่นเอง ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ ท่านยังได้ฟังธรรมเฉพาะพระพักตร์จากพระพุทธเจ้า พร้อมทั้งตั้งจิตปรารถนาขอเป็นพระพุทธเจ้าอีกด้วย ความสว่างไสวในจิตของท่านยังคงเจิดจ้าอยู่ แต่ทำไมยังมีการห่วงหน้าพะวงหลังอยู่ ไม่สามารถพิจารณาธรรมให้ยิ่งขึ้นไปได้ เมื่อตรวจสอบดูก็พบความจริงที่ท่านไม่เคยทราบมาก่อน นั่นคือการปรารถนาพระสัมมาสัมโพธิญาณของท่าน โอ แล้วจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไปอีกกี่หมื่นกี่แสนชาติ ถึงจะถึงคิว ได้เป็นพระพุทธเจ้าตามสมความปรารถนา หลวงปู่มั่นได้ย้อนพิจารณาถึงชาติภพในอดีต ปรากฏว่า ท่านเคยมีตำแหน่งเป็นเสนาบดี เมืองกุลุรัฐ กรุงเดลฮีในปัจจุบัน พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปแสดงธรรมโปรดชาวกุลุรัฐ พระองค์ทรงแสดงมหาสติปัฏฐานสูตร หลวงปู่ในชาตินั้นก็ได้เจริญสติปัฏฐาน แล้วยกจิตขึ้นอธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระพุทธเจ้าเช่นพระองค์เถิด ได้ความว่า หลวงปู่มั่นได้ปรารถนาโพธิญาณมาตั้งแต่บัดนั้น ซึ่งเป็นเหตุให้ท่านต้องชะงักในการพิจารณาอริยสัจเพื่อทำจิตให้หลุดพ้นได้ ต้องสร้างบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ไปอีกชั่วกัปชั่วกัลป์ ถ้าไม่ปล่อยวางความปรารถนานั้น หลวงปู่มั่นยังได้ตอบไปอีกว่า หลวงปู่เทศเทศรังสีเคยเป็นหลานของท่านในชาติที่เป็นเสนาบดีแห่งเมืองกุลุรัฐ ภายหลังเมื่อหลวงปู่เทศตามท่านไปอยู่ที่เชียงใหม่ หลวงปู่เคยบอกหลวงปู่เทศว่า เธอเคยเกิดเป็นหลานเราที่กรุงกุรุรัฐ ฉะนั้นเธอจึงดื้อดึงไม่ค่อยฟังเรา และสนิทสนมกับเรายิ่งกว่าใคร ต่อจากนั้น หลวงปู่มั่นได้ระลึกถึงหลวงปู่เสา พระอาจารย์ของท่าน ก็ปรากฏว่า หลวงปู่ใหญ่ก็ได้เคยปรารถนา เป็นพระปัจเจกโพธิญาณหรือพระปัจเจกพุทธเจ้า จึงไม่สามารถที่จะกระตือรือร้น ที่จะทำจิตให้ถึงวิมุตติได้ หลวงปู่มั่นตั้งใจว่าจะต้องหาโอกาสไปกราบอาราธนา ให้หลวงปู่เสาได้ละวางความปรารถนา เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในชาตินี้ให้ได้ นี่คือความกตัญญูส่วนหนึ่งของท่าน หลังจากที่ได้ใคร่ครวญสิ่งต่างๆแล้ว หลวงปู่มั่นรู้สึกสลดใจที่เคยเกิดเป็นสุนัขนับอัตภาพไม่ถ้วน และยังจะต้องมาเวียนว่ายตายเกิด เพื่อสร้างบารมีต่อไปอีกนานแสนนาน ท่านจึงได้อธิษฐานจิต หยุดการปรารถนาพระโพธิญาณ ตั้งใจแน่วแน่ ที่จะขอบรรลุธรรมในชาติปัจจุบัน